ตอนที่3สัญญาแลกเปลี่ยน ควีน แกสัญญาอะไรกับไอ้อาร์มไว้เหรอ พิมพาถามเป็นคำแรกหลังจากที่อินทัศเดินหายเข้าไปในประตูผู้โดยสารขาออก อาร์มจะขอฉันเป็นแฟนหลังเรียนจบ อันตราตอบอย่างไม่คิดปิดบัง เหรอ ก็ดีนี่ มันตามจีบกันมานาน ฉันยังนึกว่าจะคบกันตั้งแต่ตอนจบป.ตรี อะไรก็ยังไม่แน่ สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป อาร์มอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ เหรอ พิมพาเงียบไปเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ เรากลับกันเลยไหม เดี๋ยวฉันไปส่ง ไปสิ แต่แกส่งฉันที่รถไฟฟ้าก็พอ จะได้ไม่ต้องวกไปวกมา ควีน อารันเรียกน้องสาวที่ก้มหน้าก้มตาจิ้มมือถือทั้งที่เป็นเวลากินข้าว ค่ะพี่คิง คุยกับอาร์มเหรอ ใช่ค่ะ บ่นอยากกลับบ้านใหญ่เลยอ่ะ บอกที่โน่นหนาว เห็นอันตราตักข้าวใส่ปากอมยิ้มทรมานใจคนเป็นพี่ชาย หากเขายังหาทางออกไม่ได้ คิง เป็นอะไรหรือเปล่า แต่มีหรือที่คนเป็นภรรยาจะไม่สังเกตเห็น เปล่าครับ สานัดหมออีกทีเมื่อไหร่นะ อรันเปลี่ยนเป็นสนใจภรรยากับลูกชายในครรภ์ พรุ่งนี้ค่ะ รอบนี้คุณหมอนัดเพิ่มว่าจะให้อัลตราซาวด์แบบ4 มิติ ดูหน้าลูก อ้าวเหรอ พรุ่งนี้ผมมีประชุมด้วยสิ กลัวกลับมารับไม่ทันจังเลยอรันเอียงคอนึกหาวิธี พรุ่งนี้พี่คิงไม่ต้องไปรับส่งควีนค่ะ พาพี่สาวไปทำงานด้วย แล้วก็ไปโรงพยาบาลต่อเลย คนก้มมองหน้าจอยังมีแก่ใจได้ยินบทสนทนา งั้นควีนเอารถไปนะ พี่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วง ค่ะ เพราะมีประชุมเช้า วนิสาอ่อนเพลียจนลุกไม่ไหว อรันจึงล่วงหน้าไปทำงานก่อน แล้วค่อยย้อนกลับมารับหลังจากประชุมเสร็จ แต่คาดไม่ถึงว่าจะได้เจอเจ้านี่นั่งรออยู่ก่อนแล้วในห้องทำงาน มาถึงก่อนพนักงานที่มาเช้าเป็นปกติหลายคนซะอีก เขาเพิ่งกลับมาจากรีสอร์ทของบุษบา นึกได้ก็แวะเข้ามาด้วยชุดเสื้อผ้าสบายๆ เสื้อแจ็คเก็ตกางเกงยีน รองเท้าหนังที่ชอบสวมใส่ คุณที อรันเกิดความเครียดขึ้นทันที รู้ว่าข้อเสนอของเขาในวันก่อนธีรดลคงไม่เห็นชอบ ผมอยากได้เงินต้น10 ล้านคืนภายในสิ้นเดือน มีเรื่องให้ต้องใช้เงินนิดหน่อย อีกอย่างเงินก้อนนี้ก็อยู่กับพวกคุณมาหลายปีแล้ว หวังว่าคุณจะเข้าใจ ธีรดลเปิดฉากพูดทวงไม่มีอ้อมค้อม แต่ข้อเสนอของผมวันก่อน ผมไม่ใช่เด็ก กินข้าวดูหนังเรื่องพวกนี้ปล่อยให้พวกวัยรุ่นเขาทำกันเถอะ ผมรู้ว่าคุณอยากได้มากกว่านั้น แต่ควีนไม่ใช่ผู้หญิงอย่างว่า ไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสีย ผมไม่กล้าขอให้น้องสาวทำในสิ่งที่ต้องเสียใจไปชั่วชีวิต งั้นเหรอ ผมเองก็ไม่ชอบบังคับใจใครอะ ที่มาวันนี้ก็แค่อยากได้10 ล้านคืน ส่วน5 ล้านที่คุณเพิ่งทำสัญญาหากพร้อมเมื่อไหร่ก็ใช้คืนได้เลย ผมไม่ติดว่าต้องได้ดอกเบี้ยครบปี คุณที ผมขอก่อนสิ้นเดือนนะ อรันกำลังจะต่อรองแต่โทรศัพท์ของเขาดังขึ้นซะก่อน เป็นสายจากภรรยา ถ้าไม่รับก็เกรงว่าจะมีเรื่องคอขาดบาดตาย ท้องเธอเริ่มใหญ่ขึ้นมากเขาเป็นห่วงอยู่ทุกวัน กอบกับได้โอกาสจากธีรดลผายมือให้เขาประหนึ่งเชิญตามสบาย ว่าไงสาเป็นอะไรหรือเปล่าวนิสาไม่ใช่คนชอบกดโทรหาสามีพร่ำเพรื่อต้องมีเรื่องสำคัญไม่มากก็น้อย ควีนไม่ได้เอารถไป สาตื่นมาก็ไม่เจอควีนแล้ว แล้วก็ หน่วงท้องตุบๆยังไงไม่รู้ค่ะ อรันถอนใจ เป็นห่วงทั้งสามคนสุดหัวใจ ห้ามขับรถเองนะผมจะกลับไปรับสาพาไปโรงพยาบาลตอนนี้เลย แล้วประชุมล่ะคะ คงต้องให้ผู้จัดการเข้าแทนอะ แล้วควีนล่ะ เลิกเรียนดึกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ อรันถอนหายใจ หลับตานึกแล้วอยากตีน้องสาวสักที เอาเถอะ เรื่องควีนเดี๋ยวผมจัดการเอง สารอผมอีกไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึงบ้าน ธีรดลอมยิ้ม เขาไม่หวังให้อรันเสนอเพราะยังไม่แน่ใจนักว่าปัญหาคืออะไร แต่ได้ยินเสียงลอดออกจากโทรศัพท์เบาๆยังจับใจความได้ไม่ทั้งหมด ผมต้องกลับบ้าน เรื่อง10 ล้านอยากขอผลัดออกอีกหน่อย คุณก็รู้ ว่าผมเพิ่งขอกู้เงินคุณมาหยกๆแล้วจะเอาที่ไหนมาคืน คุณก็ยกน้องสาวให้ผมสิ ง่ายออก คุณที น้องผมไม่ใช่ผู้หญิงขายตัวไม่เคยมีแฟนไม่เคยคบใคร จู่ๆจะให้ผมยกเธอให้คนที่ไม่รัก ควีนจะทุกข์ทรมานแค่ไหน ผมทำไม่ได้หรอก คุณรู้ได้ยังไงว่าเธอจะทรมาน น้องสาวคุณอาจจะชอบผมก็ได้ ทำไมต้องเป็นควีน พอใจ ธีรดลตอบหน้าตาย เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม อะไรก็ได้ที่คุณอยากได้ อรันรู้สึกหมดหนทางอึดอัดใจเหลือทน แล้วคุณมีอย่างอื่นไหมล่ะ ของมีค่าในชีวิตตอนนี้ก็เหลือแค่ลูกกับเมียและน้องสาว อึ้ง สิ่งที่ธีรดลพูดคือเรื่องจริง เขาแทบไม่เหลือสมบัติอะไรแล้ว คุณจีบเธอเองได้ไหม อย่าให้ผมต้องเป็นพี่ชายชั่วๆเลย แค่กินข้าววันนั้นแลกกับเงิน5 ล้านเขายังรู้สึกผิดมาจนถึงตอนนี้ กระดาษการ์ดใบสีเงินสลับฟ้าถูกหยิบออกมาจากอกเสื้อแจ็คเก็ตแล้ววางลงบนโต๊ะทำงานของอรัน เขาเพิ่งได้มันมาจากย่าบุษบาก่อนออกเดินทางเมื่อเช้ามืด นี่มันอะไรครับ บัตรเชิญไปงานเปิดตัวโรงแรม อีก2 สัปดาห์ ผมอยากพาน้องสาวคุณไปด้วย อรันขมวดคิ้วมุ่น คำว่าโรงแรมมันพาให้หวั่นใจ ถ้าเธอยังผุดผ่องอย่างที่คุณโฆษณา ผมจะยกหนี้10 ล้านให้ แล้วถ้าผมถูกใจ อาจมีข้อเสนออื่นเพิ่มให้อย่างที่คุณคาดไม่ถึง คุณที จะดูถูกพวกผมมากเกินไปแล้ว อรันเผลอขึ้นเสียงแต่ก็ทันนึกได้พยายามสงบอารมณ์ ส่วนเรื่องที่คุณจะให้ผมจีบเธอนั่นไม่ใช่ปัญหา แค่บอกว่าเธออยู่ที่ไหนก็พอ ธีรดลเยือกเย็นสมกับที่ผ่านโลกมานานทำคนที่เกือบสิ้นหนทางต้องกุมขมับทันที จากที่ตอนแรกยังพอทำใจเย็นค้นหาทางรอดแต่พอฟังคำพูดของหมออรันถึงกับตัวชาวนิสาเกิดภาวะมดลูกบีบตัวเป็นระยะทำให้เธอตกอยู่ในความเสี่ยงอาจคลอดก่อนกำหนดได้ทุกเมื่อ แต่ตอนนี้ลูกชายของเขายังไม่ครบ7 เดือนจะปล่อยให้เหตุการณ์น่ากลัวเกิดขึ้นไม่ได้ หนทางปลอดภัยเดียวคือต้องให้วนิสานอนนิ่งๆอยู่บนเตียงคนไข้จนกว่าจะครบกำหนดคลอด นั่นหมายความว่าจะต้องมีค่าใช้จ่ายตามมาอีกก้อนใหญ่ จะบอกสถานะการเงินของบ้านให้วนิสาเครียดก็ไม่ได้ จะมัดมือชกยกน้องสาวให้ผู้ชายแปลกหน้าก็ตัดใจทำไม่ลง คงต้องยอมให้ธีรดลผูกสัมพันธ์กับอันตราแต่โดยดี ครับ ผมยินดีที่คุณคิงคิดได้ ธีรดลวางสาย มองดูนาฬิกา นี่เพิ่งบ่าย 3กว่าๆอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว5 โมงค่อยไปรับเธอที่มหาวิทยาลัยก็ยังทันถมเถ คุณทีคะ เสียงเคาะห้องดังขึ้นพร้อมกับผู้จัดการสาวยื่นหน้าเข้ามา ปอว่าไง เข้ามาสิ คือปอจะมาขอลาออก ใบปอพูดสิ่งที่ตั้งใจทันที เธอแอบเห็นเจ้านายหนุ่มผ่อนลมหายใจ ธีรดลมองหน้าแล้วชี้ที่เก้าอี้ รอจนใบปอนั่งลง มีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมปุบปับนัก แม่ไม่สบายค่ะต้องกลับบ้าน คงอยู่ทำงานให้คุณทีได้อีกแค่15 วัน ใจจริงปอก็อยากอยู่ให้ถึงสิ้นเดือนนะคะแต่พ่อคนเดียวคงดูแม่ไม่ไหวอะ แล้วแม่เป็นอะไร มะเร็งระยะลุกลามค่ะ ต้องให้ยาทำคีโมอีกเป็น10 ครั้งเลย ปอไม่อยากพลาดโอกาสดูแลแม่ หมดคำจะยื้อให้พนักงานสาวอยู่ต่อ เรื่องดูแลบุพการีสำคัญสำหรับใบปอ เขาเองก็ไม่อยากให้เธอเสียใจหากไม่ได้ทำอะไรเพื่อคนในครอบครัว เอาเถอะ ผมเข้าใจ จะออกผมก็ไม่ว่าอะไรอะ งานเข้าไม่น้อย แต่ก็ไม่ใหญ่มาก ที่ร้านอาหารของเขาทำงานเป็นระบบ แต่การขาดผู้จัดการก็จะทำให้งานรัดตัวจนไปไหนมาไหนยากหน่อย คงต้องรีบหาคนใหม่ก่อนที่งานจะรวนจนแก้ไขยาก 5 โมงเย็นถึงเวลานัด อันตราเดินออกมาพร้อมกลุ่มเพื่อนชะเง้อคอมองหารถซุปเปอร์คาร์ของพี่ชาย น่าแปลกใจที่วันนี้จะมาสายแต่ไม่โทรบอก แต่น่าแปลกยิ่งกว่าเมื่อมีคนคุ้นหน้ากำลังเดินตรงเข้ามาหาเธอ สวัสดีค่ะ การยกมือไหว้คงเป็นวิธีสร้างระยะห่างที่ดีที่สุด ผมมารับ ธีรดลบอกจุดประสงค์อย่างไม่อ้อมค้อม ควีนรอพี่คิงอยู่ค่ะ ไม่ค่อยแน่ใจ กลัวตัวเองฟังผิด ครับ คุณคิงติดธุระเลยวานให้ผมมารับควีนกลับบ้าน จริงเหรอคะ ไม่เห็นพี่คิงบอกว่าจะให้กลับกับคุณ ก็เมื่อตอนกลางวันพี่ชายแค่ส่งข้อความมาว่าให้เธอนั่งรออยู่ที่เดิม ยังนึกว่าพาพี่สะใภ้ไปพบหมอเสร็จเร็วซะอีก คุณคิงยังอยู่ที่โรงพยาบาล ผมจะไปส่งควีนให้ที่นั่น เกิดอะไรขึ้นคะ พี่สะใภ้คุณมีปัญหานิดหน่อย แต่ไม่ได้เป็นอะไรมากควีนไปดูเองก็แล้วกัน ผมไม่ได้รู้รายละเอียดมาก พูดไปเดี๋ยวจะให้ข้อมูลผิดเปล่าๆ ลังเลไม่แน่ใจ แต่ความเป็นห่วงนั้นมีมากกว่า อันตรายอมเดินตามธีรดลไปขึ้นรถของเขา ทิศทางที่รถแล่นไปเป็นเส้นทางไปโรงพยาบาล ไม่มีอะไรแปลก แล้วก็เบาใจลงมาก เมื่อชายหนุ่มจอดรถที่ลานจอดของโรงพยาบาล โดยไม่มีเล่ห์เหลี่ยมใดๆ ไปกันครับ ดูท่าเขาจะสนิทกับพี่ชาย ถึงเดินขึ้นห้องพักได้โดยไม่ต้องสอบถามจากเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ พี่สา เกิดอะไรขึ้นคะ เสี่ยงคลอดก่อนกำหนด ต้องนอนที่นี่ยาวเลยโธ่พี่สา วนิสาดูน่าสงสารมาก ขอบตาช้ำอยู่บ้าง คงเพราะผ่านการร้องไห้มา ขนาดพี่ชายเธอยังมีร่องรอยของการขมวดคิ้ว ให้ควีนอยู่เป็นเพื่อนไหมคะ ไม่เป็นไร พี่นอนที่นี่เอง ห่วงแต่เรานี่แหละ ทำไมถึงไม่ยอมขับรถ เลยต้องรบกวนคุณที ขอบคุณมากนะครับ รู้อยู่แก่ใจว่าเขาคนนั้นต้องการอะไร แต่ก็เปิดเผยไม่ได้ ไม่อยากให้น้องสาวหวาดกลัวจนเกินเหตุ อาจจะไม่ยอมเข้าใกล้ธีรดลอีก ยินดีครับ มีอะไรให้ช่วยก็บอกผมได้ ร้านอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ผมรับส่งควีนให้ได้ทุกวัน ตอนนี้ยังว่างก็เสนอหน้าไปได้บ่อย อีก15 วันข้างหน้าค่อยว่ากันอีกที ป่านนั้นเขาคงคืบหน้ากับเธอได้มากกว่านี้ รอจังหวะจนธีรดลเข้าห้องน้ำอันตราถึงกับต้องดึงเสื้อพี่ชายให้เดินออกไปคุยให้ห่าง ทำไมต้องให้เขาไปรับควีนด้วย บอกกันดีๆนั่งแท็กซี่มาเองก็ได้ พี่ไม่ไว้ใจแท็กซี่แต่ไว้ใจเขาเนี่ยนะ ชี้นิ้วไปทางห้องน้ำ ยังไงก็คนเคยเห็นหน้า เขารู้จักกับพ่อเรามาตั้งนาน แต่ควีนไม่ชอบเขา มันรู้สึกแปลกๆยังไงไม่รู้ ไม่ได้อคตินะแต่ควีนรู้สึกแบบนี้ตั้งแต่ครั้งแรกๆที่เจอเขาเลยอะ ในงานศพคุณพ่อนะ ไม่ใช่นานกว่านั้นอีก สมัยนั้นพี่คิงน่าจะยังเรียนโทอยู่โน่นอะ เสียงสูงบอกให้รู้ว่านานมาก เจอเขากับคุณพ่อเหรอ จำได้ว่าเจอแต่นึกไม่ออกแล้วว่าทำไมถึงเจอกันได้อะ ก็มันนานจัดแล้วเธอก็ไม่ได้ใส่ใจจดจำธีรดลขนาดนั้น อรันแทบจะถอนใจ บางที10 ล้านแรกกับดอกเบี้ยถูกๆที่พ่อได้มาเมื่อหลายปีก่อน อาจเพราะแรงพิศวาสที่ธีรดลมีต่อน้องสาวเขาก็เป็นได้ ในช่วงที่เรียนโทอยู่เมืองนอกตอนนั้นอันตราน่าจะยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำ เสียงกลอนประตูห้องน้ำคลายล็อก สองคนพี่น้องหยุดการสนทนาและพากันกลับมาที่เตียงคนไข้ หมอให้นอนยาวขนาดนี้พี่สาเบื่อแย่ ไว้วันไหนพี่คิงงานเยอะควีนมานอนคุยเป็นเพื่อนสลับกันนะคะ มานอนคุยคนไข้ก็ไม่ได้พักผ่อนนะสิ อรันแอบบ่นคนทำท่าจะมายึดโซฟาแทนเขา เลยลำบากกันทุกคน มีลูกตอนจะ30อะไรอะไรก็เสี่ยงไปหมด สาบอกให้คิงแต่งตั้งนานก็ไม่เชื่อ พูดแล้วน้ำตาคลอกลัวว่าจะเสียลูกชายไป ไม่เป็นอะไรหรอกหมอที่นี่เก่งจะตาย เขาแก่เดือนกว่าวนิสาหลายเดือน ถึงเลข3ไปก่อน ตอนแต่งยังคิดว่าเร็วไปด้วยซ้ำแต่มาตอนนี้อดเห็นด้วยกับเมียไม่ได้ กลับเถอะ เดี๋ยวดึก คุณทีส่งเสร็จจะได้ไปพัก คำพูดของพี่ชายทำเอาน้องสาวงงอยู่ชั่วอึดใจ ควีนคิดว่าพี่คิงจะกลับไปเอาเสื้อผ้าซะอีก เธอจะได้กลับด้วย ก็คิดอยู่ว่าทำไมตานั่นถึงไม่ยอมกลับไปสักที เมื่อกลางวันเอามาแล้วหยิบติดมือมานิดหน่อย พรุ่งนี้ไปทำงานค่อยกลับไปเอาเพิ่ม ฝากจัดกระเป๋าด้วยนะพี่ไปถึงจะได้หยิบมาเลย อยากถามอะไรต่อแต่ไม่กล้าพูดเพราะธีรดลเดินเข้ามาใกล้อีก จำใจต้องบอกลาแล้วกลับไปนั่งอึดอัดอยู่ในรถเขา คิงคะ วนิสาเอ่ยปากเมื่อเหลือกันแค่สองคนผัวเมีย หืม มีอะไรหรือเปล่ากับคุณทีนั่นน่ะ จะมีอะไรได้ไงผมผู้ชายทั้งแท่งแถมรักเมียมาก บ้าเหรอ วนิสาหลุดยิ้มน้อยๆไม่กล้าหัวเราะมากกลัวสะเทือนถึงลูกในครรภ์ คิงอะ คุณหมอห้ามสาหัวเราะ หมายถึงกับควีนแล้วค่ะ ไม่มีอะไรครับแค่สนิทกันแล้วคุณทีก็ว่างโทรมาหาผมพอดี ความรู้สึกของผู้หญิงช่างว่องไวน่ากลัวจริง ขนาดเมียเขายังรู้แล้วเจ้าตัวจะไม่ให้รู้สึกได้อย่างไร